ครับสวัสดีครับวันนี้ สี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับวันนี้จะแนะนำเกี่ยวกับการนำคะแนนสอบของนักเรียนนะครับเข้าสู่ Google Classroom นะครับก่อนอื่นไปที่ห้องเรียนที่เราต้องการจะสอนนะครับแล้วก็ไปที่คลิกงานชั้นเรียนนะครับงานชั้นเรียน แล้วก็ไปสร้างนะครับในที่นี้ผมจะสร้างแบบทดสอบเรื่องไฟฟ้านะครับก็ไปคลิกสร้างหนึ่งครั้งนะครับคลิกอันที่สองนะครับงานแบบทดสอบคลิกหนึ่งครั้งครับจากนั้นก็ไปสร้างแบบทดสอบนะครับอาจจะเป็นแบบทดสอบก่อนเรียนเรื่องไฟฟ้านะครับสมมุติแล้วก็ต้องการที่จะมอบหมายนักเรียนแก้บางคนก่อนนะครับเพื่อที่จะอ่านง่ายๆนะครับต้องการจะส่งแค่แค่หนึ่งคนนะครับเลือกไว้ก่อนหนึ่งหนึ่งคนแล้วก็เลือกตรงสร้างควิซนะครับโดยใช้ Google Form นะครับแล้วปุ่มสำคัญก็คือปุ่มนี้นะครับการนำเข้าคะแนนก็ติ๊กเครื่องหมายเลือกไปแล้วนะครับคลิก Google Form หนึ่งครั้งเพื่อที่จะไปสร้างแบบทดสอบออนไลน์นะครับหรือเราสามารถที่จะนำเข้าแบบทดสอบที่เรามีอยู่แล้วได้นะครับโดยคลิกตรงนี้แต่ครับในในที่นี้ผมจะแนะนำการการใช้การสร้างตรงนี้เลยนะครับขอขอใช้แบบง่ายๆนะครับก็ได้เป็นไฟฟ้าในบ้านเราอะไรก็ว่าไปนะครับเป็นข้อสอบแบบหลายตัวเลือกนะครับหลายตัวเลือกข้อสอบอาจจะยังไม่ถูกต้องนะครับสร้างคร่าวๆนะครับต่อไปก็เพิ่มช้อยช้อยที่สองนะครับช้อยที่สามช้อยที่สี่นะครับข้อที่หนึ่งเรียบร้อยต่อไปเลือกเฉลยนะครับในที่นี้ผมสมมุติว่าเฉลยข้อข้อหนึ่งนะครับเป็นคำตอบข้อหนึ่งแล้วไปให้คะแนนนะครับสมมุติข้อนี้สิบคะแนนสิบคะแนนปั๊บหลังจากนั้นก็คลิกเสร็จสิ้นด้านล่างก็เป็นอันจบข้อที่หนึ่งนะครับข้อที่หนึ่งเรียบร้อยต่อไปสร้างแบบทดสอบข้อที่สองคลิกสำเนาตรงนี้นะครับเลือกเป็นข้อที่สองได้เราก็เปลี่ยนก็ได้เป็นตัวนำไฟฟ้าอะไรก็ว่าไปนะครับหรือโจทย์เราอาจจะก๊อปมาจากในเน็ตก็ได้นำมาวางหรือเราพิมพ์ใหม่ก็ได้นะครับอันนี้ผมก๊อปมาจากด้านบนเพราะนั้นตัวเลือกมันก็จะเหมือนกันนะครับเราอาจจะเปลี่ยนได้นะครับเราก็พิมพ์ไปอะไรก็ว่าไปนะครับสี่ตัวเลือกห้าตัวเลือกก็ได้เพิ่มตัวเลือกเข้าไปใหม่นะครับคลิกตรงคำว่าเฉลยเพื่อที่จะเวลานักเรียนทำเราก็จะได้ให้คะแนนนะครับสมมุติว่าเงินเราเปลี่ยนมาคลิกตรงนี้นะครับคลิกตรงนี้ซ้ำครั้งคลิกออกหลังจากนั้นก็ให้คะแนนเต็มสมมุติข้อนี้ยี่สิบคะแนนก็ยี่สิบนะครับคลิกเสร็จสิ้นหนึ่งครั้งอ่าเราก็จะมีข้อสอบสองข้อแล้วนะครับต่อไปสมมุติอีกข้อหนึ่งข้อที่สามคลิก Copy อีกครั้งหนึ่งครับก็เป็นข้อที่สามก็ได้อ่าสมมุติเป็นข้อสอบนะครับ สร้างคร่าวๆนะครับความรวดเร็ว นะ ไปที่เฉลยสมมุติข้อนี้ตอบคอควายนะครับก็ให้คะแนนสมมุติข้อนี้สามสิบคะแนน ปั๊บเสร็จสิ้นเราก็จะได้ข้อสอบสามข้อแล้วนะครับตั้งชื่อตั้งชื่อใหม่ว่า แบบทดสอบก่อนเรียนเรื่องไฟฟ้า นะครับก็ ข้อสอบเราเสร็จสิ้นมีเฉลยในตัวเรียบร้อยนะครับต่อไปสิ่งสำคัญก็คือต้องไปตั้งค่าเพิ่มเติมตรงนี้นะครับคลิกตั้งค่าหนึ่งครั้ง เราต้องไปตั้งค่า ตรงนี้สำคัญนะครับถ้าเป็น อีเมลอื่นๆนะครับที่ไม่ได้เป็นอีเมลในองค์กรนะครับก็จะต้องคลิก เพื่อให้ให้ คนที่ใช้อีเมลอย่างอื่นใช้ได้ด้วยนะครับผมคลิกตรงนี้นะครับอันที่สอง ต่อไปงานนำเสนอนะครับคลิกหนึ่งครั้งตรงนี้ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรนะครับต่อไปแบบทดสอบ ต้องการที่จะทำข้อสอบเมื่อกี้เป็นแบบทดสอบนะครับก็มาคลิกตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับเลือกตรงนี้เป็นแบบทดสอบ ต้องการที่จะให้นักเรียนเห็นอะไรบ้างประกาศคะแนนทันที นะครับต้องการที่จะให้นักเรียนดูเฉลยไหม ก็เลือกไปนะครับตรงนี้ผมสมมติผมต้องไม่ต้องการที่จะให้นักเรียนดูคำตอบสมมติเป็นแบบทดสอบก่อนเรียนเราก็กาออกตรงนี้นะครับหลังจากนั้น ก็ให้ไปคลิกบันทึกหนึ่งครั้งนะครับคลิกบันทึก เราก็จะได้ ข้อสอบที่พร้อมที่จะให้นักเรียนได้ทำแล้วนะครับย้อนกลับไปที่ห้อง Google Classroom ตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ห้อง Google Classroom ตรงนี้ ตรงนี้ก็มีข้อสอบพร้อมแล้วนะครับเป็นสามข้อเมื่อกี้นะครับ ผมก็มาเลือกมอบหมายตรงนี้นะครับเลือกมอบหมายงานปั๊บคลิกหนึ่งครั้งงานของเราก็จะถูกส่งไปยังนักเรียนนะครับเมื่อกี้ส่งนักเรียนไปแค่หนึ่งคนนะครับ ย้อนกลับมาที่ ตรงนี้มันมันยังอยู่ที่ ด้านบนอยู่นะครับเราไปเปลี่ยนนะครับไปคลิกแก้ไขตรงนี้แล้วก็เลือกหัวข้อ ต้องการที่จะให้อยู่ในในเรื่องของไฟฟ้าเมื่อกี้ก็เลือกนะครับจากนั้นก็บันทึก ก็จะ เลื่อนไปอยู่ด้านล่างนะครับจะไปอยู่ในหมวดของไฟฟ้าแล้วนะครับตำแหน่งตรงนี้นั่นเองนะครับคลิกดูงานหนึ่งครั้งเราก็จะเห็นงานของเราตรงนี้แล้วก็มอบหมายไปแล้วหนึ่งคนนะครับ ทีนี้ นักเรียนนะครับผมสมมติผมใช้โทรศัพท์มือถือ ผมเป็นนักเรียน นักเรียนใช้โทรศัพท์มือถือนะครับ
ครับต่อไปจะมาทำข้อสอบนะครับที่คุณครูมอบหมายให้เราคลิก Google Classroom หนึ่งครั้งนะครับแล้วเมื่อกี้เป็น หก สามทับหนึ่ง เอ็ม สามศูนย์หนึ่ง นะครับอันที่สองเราก็ คลิกหนึ่งครั้งกดหนึ่งครั้งนะครับด้านล่างจะมีคำว่างานชั้นเรียนกดหนึ่งครั้ง แล้วงานของเราเป็นเรื่องไฟฟ้านะครับเลื่อนลงมาเป็นแบบทดสอบเรื่องไฟฟ้ากดหนึ่งครั้ง พอกดปั๊บนะ มันจะมี ตำแหน่งสีน้ำเงินนะครับขึ้นมาสีม่วงๆนะม่วงๆแล้วก็เป็นแบบทดสอบกดหนึ่งครั้งนะครับเราต้องการที่จะเปิดกับอะไรในนี่ผมขอใช้ Safari นะครับกด Safari หนึ่งครั้ง แล้วหลังจากนั้นก็จะเข้าไปสู่หน้าที่เป็นข้อสอบนะครับข้อสอบที่คุณครูทำไว้เมื่อกี้ถ้าเกิดว่าให้ลงอีเมลก่อนก็เราเราก็จะต้องใส่อีเมลไปก่อนนะครับแต่ในที่นี้มัน เข้าได้เลยนะครับก็พิมพ์ตรงนี้ที่ ยู เอ็ม แอล เราก็พิมพ์เข้าไปนะครับ พิมพ์ไปปั๊บใส่แล้วก็ จากนั้นก็มาตอบนะครับสมมติข้อหนึ่งตอบข้อหนึ่งอันนี้ตอบข้อสอง ตอบข้อ สามสมมุตินะครับถ้าไม่ต้องการจะเปลี่ยนคลิกล้างได้นะครับแล้วก็ส่งคำตอบกดส่งหนึ่งครั้งนะครับ ดูคะแนนได้ อ่า ได้อ่าทีนี้ ตัดไปดูที่หน้าของคุณครูนะครับ
เมื่อกี้นักเรียนก็ทำแล้วนะครับพอนักเรียนทำแล้วเนี่ยตรงนี้ก็จะขึ้นมาปั๊บว่าเป็นส่งแล้วนะครับหลังจากนั้นเราก็ไป คลิกส่งแล้วหนึ่งครั้งนะครับ ก็จะเห็นว่านักเรียนส่งมาแล้วหนึ่งคนนะครับคนนี้นั่นเองจากนั้นเราก็สังเกตตรงนี้นะครับมันจะมีนำเข้าคะแนน เราก็คลิกนำเข้าคะแนนหนึ่งครั้งปั๊บนำเข้าคะแนนคลิกนำเข้า จากนั้นคะแนนใน Google Form นะครับก็จะเข้ามาสู่ใน Google Classroom นะครับ รอสักครู่ เป็นอะไร อ่า คะแนนของนักเรียนนะครับก็จะมา มาปรากฏอยู่ตรงนี้แล้วนะครับจากนั้นเราคลิกตรงนี้หนึ่งครั้งตรงสามจุดแต่ตรงเนี้ยนะครับ กดตรงนี้หนึ่งครั้งแล้วส่งคะแนนไปยังให้นักเรียน แล้วก็กดส่งคืน คะแนนของนักเรียนก็จะถูกส่งไปยังคะแนนนักเรียนถูกส่งไปยังนักเรียนนะครับ อันนี้ผมทดลองแค่คนเดียวนะครับแต่เราสามารถจะสั่งนักเรียนทั้งห้องแล้วก็ใช้วิธีการเดียวกันนี้เมื่อกี้นะครับคลิกนำเข้าคะแนนแล้วก็คลิกเลือกส่งคืนทั้งหมดนะครับ ก็เป็นการนำคะแนน ของนักเรียนที่ทำทาง Google Form นะครับเข้าสู่ Google Classroom นะครับคะแนนของนักเรียนก็จะมาปรากฏอยู่ตรงนี้ นะครับคลิกคะแนนหนึ่งครั้งนะ จะเห็นคะแนนของนักเรียนเมื่อกี้เป็นแบบทดสอบ แบบทดสอบเรื่องไฟฟ้าอันนี้นั่นเองนะครับแต่พอพอดีคนอื่นผมยังไม่ได้สั่งนะครับก็เลยยังไม่ยังไม่ขึ้นมาอ่าก็ประมาณนี้นะครับนะครับมี ปัญหาติดขัดอะไรตรงไหน สามารถที่จะ ใส่ประเด็นคำถามขึ้นมาได้นะครับถ้า ผมทำได้ก็จะพยายามทำ ทำให้ดูแนะนำนะครับคลิปนี้ก็คงเท่านี้ครับสวัสดีครับ